เราตีมาตกทราย ปรากฏว่าโชคไม่ดีครับ ลูกไปอยู่ลายจม หรือที่เขาเรียกกันว่าลายไข่ดาวนั่นเอง เวลาเราเจอช็อตแบบนี้นะครับ เราจะต้องมีวิธีพิชิตนะครับช็อตลายไข่ดาวอย่างมีประสิทธิภาพ และวันนี้นะครับผมก็มีแขกรับเชิญพิเศษ อดีตนางงาม และเธอเคยผ่านสังเวียน เอ็น ซี เอ เอ และปัจจุบันเล่นอยู่ที่ไทย แอล พี จี เอ Tour โปรท่านนั้นก็คือโปรแพรว ภัทราพร ศรีภัทรประสิทธิ์ครับ โปรแพรวครับ เวลาที่เราเจอช็อตแบบลายไข่ดาวเนี่ยรู้สึกกังวลไหมฮะ
จริงๆ ถ้าเป็น amateur แล้วเล่นไม่เป็นไม่รู้เทคนิคเนี่ยค่ะ ก็กังวลแน่นอน เราจะขึ้นหรือไม่ขึ้น อันนี้สองช็อตอาจจะขึ้นหรือเปล่า แต่วันนี้เรามีเทคนิคนะคะ ที่ใครก็ได้ทำได้ภายในครั้งเดียวเลย
อืมดังนั้นเทคนิคของโปรแพรวนั้นคืออะไรไปชมกันเลยครับอ่ะโปรแพรวถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเทคนิคการระเบิดทรายลายไข่ดาวกันเลย
ได้ค่ะโปรชานอย่างแรกเลยนะคะแพรก็จะเลือกเหล็กที่หน้าเปิดที่สุดในถุงแพรวซึ่งก็เป็น ห้าสิบแปด ใครมี หกสิบ ก็สามารถใช้ หกสิบ ได้ค่ะ ปกติเวลาเราระเบิดทรายนะคะ เราจะใช้หน้าไม้ที่เปิดประมาณนี้นะคะ แต่สำหรับช็อตนี้แพรจะต้องปิดหน้าไม้ เท่านี้เพื่อที่จะให้ลูกมันกระดอนขึ้นไปข้างบนค่ะ
ใช่เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราเบิดทรายนะฮะเราก็จะเปิดหน้าไม้ถูกไหมฮะให้พยายามจะใช้ตัวบาวแล้วก็ใช้หลบมากที่สุดแต่พอเจอลายลายแบบนี้เนี่ยโปรแพรกำลังบอกว่าจะปิดหน้าไม้เลย
ใช่ ถูกต้องค่ะ ใช่ ปิดหน้าไม้แล้วก็ลงไปเลยค่ะ
อ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวต่อเลยครับ
ใช่ ได้ พอปิดหน้าไม้เสร็จใช่ไหมคะ ยืนเหมือนเวลาเราจะระเบิดทรายปกตินะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการขึ้น backswing ที่ชันขึ้น และสับลงมาที่ลูกค่ะ สำหรับนักกอล์ฟสมัครเล่นนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเอาออกไปให้ได้ก่อนค่ะโปรชาน
อ่าใช่นั่นก็คือกฎข้อที่หนึ่งเลย
ถูกต้อง
คือเวลาตกทรายเนี่ยไม่ว่าจะเจอลายอะไรต้องเอาออกมาก่อน
ใช่ อย่างน้อยเรามีสิบพัตต์พาร์ก่อนค่ะ
อ่าครับ
ก็เดี๋ยวแพรจะทำให้ดูนะคะ ปิดหน้าไม้นะคะ ยืนเหมือนระเบิดทรายปกติเลย ขึ้นชัน
โอ้โหลูกนี้ออกมาทั้งโด่งทั้งนุ่มโอ้เยี่ยมมากเลย
สำหรับช็อตนี้เราจะทำการปิดหน้าไม้ และขึ้นชัน
โหนี่สองลูกที่ระเบิดขึ้นมาเนี่ยไม่ถึงระยะห้าฟุตเลยนะโปรแพรวถือว่าเยี่ยมมากสำหรับลายไข่ดาว
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และซ้อมบ่อยไหมเวลาเจอลายอย่างนี้
ของแพรวจริงๆแล้วซ้อมบ่อยค่ะ เพราะว่าอย่างเราเนี่ยเป็นนักกอล์ฟมืออาชีพเนี่ยเราก็ต้องซ้อมบ่อยๆอยู่แล้ว พวกเวลาเจอสถานการณ์อะไรที่มันยากแบบนี้ค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องแก้ไขออกมาให้ได้ค่ะ
อ่าครับถ้างั้นเดี๋ยวให้โปรแพรวนะครับลองสรุป key หลักๆนะครับของการระเบิดทรายลายไข่ดาวนิดหนึ่งครับ
ได้ค่ะ ใครที่เจอลายไข่ดาวนะคะ อย่าลืมนะคะ หนึ่ง คือปิดหน้าเหล็ก สอง ขึ้นให้ชัน และ สาม อย่าลืมว่าแค่เอาออกมาก่อนค่ะ
เยี่ยมมากเลยครับโปรแพรวครับเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับลองเอาเทคนิคนะฮะของโปรแพรวในการระเบิดทรายลายไข่ดาวนะครับ ไปลองทำดู
ไปลองทำดู